จักรวาลและสรรพสิ่ง เกิดจากการสั่นสะเทือนของอนุภาพ ที่เรียกว่าจากการสั่นสะเทือนของ ธาตุรู้ หรือพลังงาน ในระดับของฮิกโบซอน จนเกิดกระแส ของการสั่นสะเทือนขั้นสูงสุด กลายเป็นดวงดาว และสรรพสิ่ง ที่ดำรงอยู่ทั่วทั้งจักรวาล และการสั่นสะเทือนอนุภาพนี้ คือการสั่นสะเทือนของจิต ที่ทำให้เกิดสภาวะของความหยั่งรู้ในชีวิต ของการสั่นสะเทือนของธาตุรู้อันยิ่งใหญ่ ซึ่งเราทุกคน สามารถเข้าถึงประสบการณ์สุดยอดนี้ได้ จากการโปรแกรมจิต หรือการทำสมาธิ เพื่อให้เราได้ค้นพบ ประสบการณ์ที่สุดยอดนี้ เราจึงต้องเข้าสู่กระบวนการของการวาร์ปจิต ที่เราเรียกว่า Warp Drive Experience ด้วยการสั่นสะเทือนอนุภาพของพระเจ้า อนุภาพของฮิกโบซอน หรือพลังงานชีวิตในระดับของ DNA ระดับอะตอม ที่กำลังทะลุทะลวงเข้าไปในระดับของชีวิต จนทำให้เรารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนนี้ในระดับของอนุภาพ และจักรวาลก็สั่นสะเทือนชีวิตของเราผ่านจิตใต้สำนึก ผ่านธาตุรู้อันบริสุทธิ์ของเรา และเราสามารถที่จะค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต ค้นพบสุดยอดของความเป็นมนุษย์ ด้วยการจูนจิตของเรากับจักรวาล กระบวนการนี้จะทำให้เราค้นพบ เคล็ดวิชาหรือสูตรลับ ของความสำเร็จ ไม้ตายที่จะทำให้เราค้นพบกระบวนยุทธกระบวนท่าในการสั่นสะเทือนอนุภาพของชีวิต ผ่านความสำเร็จที่ไร้เทียมทาน และนี่คือกระบวนการของการ Set Zero to Hero คอร์สพิเศษเงินล้าน ที่จะทำให้เราค้นพบจักรวาลภายในของเรา ด้วยการถอดสมการชีวิตเพื่อความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดอย่างแท้จริง